สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บอสนได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งนะครับ ประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ชะลอการขายข้าวรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน บวกค่าปัจจัยการผลิตรับ สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนเลยทีเดียวนะครับสำหรับในปี หกสาม นี้นะครับถึงฤดูการทำนาแล้วนะครับ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบคครั้งที่สาม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน ว่ามีมติเห็นชอบในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนสิ้นสุดฤดูการผลิต ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้การดำเนินงานเหมือนกับปีที่ผ่านมาทั้งเรื่องกำหนดราคาเป้าหมายและปริมาณต่อครัวเรือนในประเภทข้าว ห้า ชนิดดังนี้นะครับ ซึ่งชนิดที่หนึ่งนะครับข้าวหอมมะลิ ประกันที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สิบสี่ ตันนะครับ สอง ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ ประกันที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตัน สาม ข้าวเจ้าประกันที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตันนะครับสำหรับข้าวเจ้า สี่ ข้าวหอมปทุมธานี ประกันที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ตัน และ ห้า ข้าวเหนียวประกันที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน สิบหก ตันนะครับสำหรับ โครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่รัฐบาล ออกมาประกัน ในปีนี้นะครับมีโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวปีนี้นะครับ ทั้งนี้นะครับ ด้วยพร้อมกันนี้ที่ประชุมยังได้เห็นชอบมาตรการเสริมนะครับในการ มีมาตรการเสริมคู่ขนานกับประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวนะครับซึ่งประกอบด้วยมาตรการชะลอการขายข้าว กรณีมีผลผลิตข้าวออกมามากเกษตรกรเก็บข้าวไว้ไม่ขายจะมีเงินชดเชยให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับคือสถาบันเกษตรกร หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันทั้งนี้สถาบันจะได้รับ หนึ่งพัน บาท และเกษตรกรจะได้รับ ห้าพัน บาทนะครับสำหรับโครงการชะลอการขายข้าวที่เป็นโครงการคู่ขนานนะครับ และมาตรการที่สองมาตรการเงินกู้รัฐบาลจะช่วยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับสถาบันเกษตรกรและโรงสีที่ไปซื้อข้าวมาเก็บไว้ในช่วงที่ข้าวออกมากเพื่อไม่ทำให้ราคาข้าวตกนะครับก็จะช่วยในดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับรัฐบาลจะช่วย นะครับ ในมาตรการเงินกู้นะครับซึ่งเป็นมาตรการคู่ขนานกับโครงการประกันรายได้และมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรเรื่องค่าบริหารจัดการและค่าปรับปรุงคุณภาพข้าวหรือค่าปัจจัยการผลิตนะครับซึ่ง ให้ครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่นะครับซึ่งจะได้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรเรื่องค่าบริหารจัดการและค่าปรับปรุงคุณภาพข้าวค่าปัจจัยการผลิตนะครับ พี่น้องชาวนาก็จะได้รับ ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับรายละไม่เกินยี่สิบไร่ หรือครัวเรือนละ สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับรัฐบาลก็ออกมา สานต่อโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าว ต่อและมีมาตรการเสริมคู่ขนานไปด้วยนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่นานะครับก็จะได้รับค่าปัจจัยการผลิต เพิ่มขึ้นอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ที่นำมาฝากท่านผู้ชมชอบให้กดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ